มันนางอยู่วัน
เหลือน้ำกิน มากินหน่วยใหญ่ ພາບບັນຍາກາດມື້ນີ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກິໂລຄຸຍນີ້ ປາໂທ້.
ດິນພີແລ້ວກະ ເພິ່ນບອກມາຈອດໂທລະທັດກໍມາກໍຈົນມືດ.
ທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ເໝິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ສາມີກໍຊິພາທຸກຄົນໄປນາອີກແລ້ວເດີ. ມື້ນີ້ກໍຂີ່ລົດໄຖໄປນຳອ້າຍຂີ້ເຂັບເຮົາຄືເກົ່າເນາະ.
ມື້ນີ້ກໍແບບວ່າແດດແຮງໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍແມ່ນກຳລັງຖອຍລົດເນາະ ແຕ່ຊິລ້າງເຮືອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອອກເດີນທາງພີ່ນ້ອງ. ເສັ້ນທາງບ້ານເຮົາແດດແລ້ວກະໄປພໍໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂີ້ຕົມໜ້ອຍລົງແລ້ວ ເລີ່ມກະແດງແລ້ວນະ. ເຂົ້າກໍກຳລັງຊອງພີ່ນ້ອງ ທາງທົ່ງນາເນາະ.
ນ້ຳບໍ່ ຫຼືນ້ຳກິນ?
ລະຫວ່າງທາງໄປກໍໄດ້ສະມາຊິກເພີ່ມພີ່ນ້ອງເນາະ. ພີ່ນ້ອງບ້ານເຮົາເພິ່ນຍ່າງໄປນາ ເຮົາກະເພິ່ນຂຶ້ນລົດໄຖນຳດຽວພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງໄປນາອັນດຽວກັນນະ ຍັງຮອດໄວ. ເດີນທາງມາຮອດທາງແວ່ເຮົານາແລ້ວເນາະ. ຜູ້ທີ່ຂີ່ລົດມານຳເຮົາເພິ່ນຈະລົງບ່ອນນີ້ນະພີ່ນ້ອງນະ. ນາເພິ່ນຍ່າງໄປຕໍ່ອີກຈັກໜ້ອຍກໍຮອດເນາະ. ເອີຍ ພັງເຮົາກໍແມ່ນລົງໄຂປາກປະຕູຖ້າແລ້ວນະ. ປະຕູພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮັດໂດຍແບບວ່າເຮັດຈາກໄມ້ນະ ປະຕູບ້ານເຮົາກໍໄດ້. ອັນນີ້ແມ່ນໂຮໄຮ່ໂຮນາເນາະ.
ມາຮອດນາແລ້ວ ລົດໄຖກະເຮົາຈອດໄວ້ຢູ່ຈີລ້າງເຖງເນາະ ແລ້ວກໍມາປ່ອຍໂງ່ນະທຸกคนนี่ อันนี้คือโง่เอ้ยพังของเฮาเนาะ โง่ลุงโง่ป้าเฮานะ อันนี้เถิกบักใหญ่พี่น้องเอ้ย งามขนาดเนาะโง่เถิกนี่ สีแดงทองสิพี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดแล้วก็ปล่อยโง่ปล่อยควาย เกือเป็ดเกือไก่นะพี่น้อง มาไฮ่มานาเนาะ โง่นี่แม่นเพิ่นผูกอยู่จีล้างเถงพี่น้อง เพราะว่าช่วงฤดูฝนนี่กะ ฝนตกกะมันกะหนาวพี่น้องเนาะ ก็เลยเอาเฮาผูกไว้อยู่จีล้างเถงนะ ทางนั้นก็แม่นเพิ่นก็มานา ทางเอ้ยผู้มาเนาะ ขี่รถจักรมา แล้วก็มาเกือไก่ทุกคน ป้าบางคนเกือไก่ หว่านข้าวเปนเฮ้อนะ มาฮอดนาแล้ว บัดนี้สิไปตักน้ำกินก่อนพี่น้องเนาะ น้ำกินน้ำดื่มหมดแล้ว ย่างไปตักอยู่นาทางมานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่บ้านเฮาแม่นกินน้ำส้างนะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องภาพบรรยากาศมื้อนี้ ท้องฟ้าแจ่มใส แสงแดดดีแฮงๆ ลมพัดเย็นจ้อยๆ มาฮอดน้ำส้างแล้ว เอ้ยพังเฮาก็ทำการล้างคุที่เฮาจะตักน้ำมื้อกินนั้นให้มันสะอาดก่อนพี่น้องเนาะ เฮาต้องล้างก่อนนะ แล้วจึงตักน้ำเนาะ อันนี้ก็แม่นน้ำผายเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหนองแนวนี้บ้านสามีสิเอิ้นว่าเป็นผายเป็นฮ่องเนาะทุกคนเนาะ น้ำส้างของเฮาก็แม่นเฮากินน้ำบ่อนะพี่น้อง ส้างจกส้างสาเอา อันนี้แม่นกว้างแล้วพี่น้อง ส้างกว้างเอาเลย เพราะว่าจกหลายปีแล้วนะ แล้วก็ไม่ได้เลิกไปเลยพี่น้อง ความน้ำใสกันเร็วเห็นฮอดพื้นนะ ไม่ได้ใช้ไม้สังขอเลยพี่น้องเนาะ เอาคุปุ้มลงเลย อันแบบว่าเอามือตักก็ได้นะ น้ำก็งามๆ แซ่บๆ พร้อมพี่น้องเนาะ แบบนี้เลยพี่น้องเนาะ อยู่บ้านเฮาแม่นกินน้ำแบบนี้เด้อทุกคนเด้อ อยู่นำท่งไฮ่ท่งนา อยู่นำธรรมชาติพี่น้องเนาะ ก็กินเครื่องจากธรรมชาติทั้งหมดเลยนะ ตักขึ้นมาตั้งแล้วก็หาบมือพี่น้องเนาะ หาบน้ำมือเถงพุ้นละทุกคนเอ้ย มาไฮ่มานาเฮาก็จะประมาณนี้แหละเนาะทุกคน มาบ้าน อยู่บ้านเฮา อยู่นาเฮาก็มีเฮ็ดแนวเฮ็ดเพื่อหลายพี่น้องเนาะ เสียหญ้าเฮ็ดโฮเฮ็ดฮาว แล้วก็หากบหากินนะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะทุกคนเนาะ มีได้วุ่นวาย อยู่แบบสบายๆ ชิวๆ ทางนั้นก็แม่นหลานน้อยเฮาย่างมาลิ้นนำแล้วพี่น้องเนาะ นาเพิ่นอยู่เก้อนะ มาฮอดเถียงแล้วก็หาบน้ำขึ้นเถียงเลยทุกคน ขึ้นไปเทาะเสื้ออุไว้เนาะ อยู่เฮือนอยู่บ้านเฮาแม่นกินน้ำสร้างน้ำอุนะพี่น้องนะ ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายเนาะ มาฮอดแล้วก็คล้องอุก่อนพี่น้องเนาะ คล้องน้ำเก่าที่ออกก่อนนะ แล้วเฮาก็เทาะตัวใหม่จะแบบเย็นๆ กินแบบเย็นๆ เลยพี่น้อง กินน้ำอุเนาะ ไม่ต้องแช่เย็น ก็แบบว่าพอดีแซ่บพอดีกินเลยนะพี่น้อง น้ำอุนี่เนาะ บ้านเฮาแม่นกินแบบนี้นะ บางเฮือนถ้ามีตู้เย็นก็กินน้ำเย็นพี่น้องเนาะ แต่ว่าขึ้นกับผู้มักนะ ผู้คนก็มักกินน้ำอุ ผู้คนก็มักกินน้ำเย็นเนาะพี่น้องเนาะ โดยปกติพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นก็กินน้ำอุส่วนหลายเนาะ สามีก็มักน้ำอุทุกคน รู้สึกว่ามันแซ่บดีนะ มันไม่ได้เย็นเกินไปแล้วมันก็ไม่ได้ฮ้อนเนาะ
วันนี้ก็สิพาเดียวไปหาสะเดาแมงคามก่อนพี่น้องเนาะ ยามนี้แม่นแมงคามมีแล้วนะแถวกกไม้ นี่มาฮอดนาแล้วก็บรรยากาศดีสุดๆ เลยพี่น้องเนาะ โอ้ แดดก็อ้อดีพี่น้องเนาะ แดดฮ้อนเลยนะ แต่ว่าอากาศตอนเช้าๆ นี่แดดยังมีฮ้อนแฮงไปเลยพี่น้องเนาะ ยังอากาศดีแบบว่า อากาศเย็นๆ อยู่หั้นนะ หลานของเฮาเนาะ หลานน้อย
โอ้ย มาฮอดจุดหมายแล้วพี่น้องพุ้น อยู่กกไม้นี่แหละเนาะ แมงคามก็จะจับอยู่ตามกิ่งไม้ง่าไม้พี่น้องเนาะ เหลียวตะไกลแม่นอยู่กล้องแม่นมีเห็นพี่น้องเนาะ เหลียวด้วยตาจะเห็นนะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเฮาจะเล่าลงมา ตุ้ยลงมาเนาะ เฮาก็เอาไม้มาทั้ง เก็บมาเพ่งเฮาเก็บ หันตกแล้วไปเก็บ
จับโลดแล้ว
น่ะนี่ ตัวนี้ก็มาจับแม่
มันยุ่มเบอร์ไหม เอาไม่ได้
จับลองก็มันไม่ยุ่มปะ เดี๋ยวเด็ดปลาอะไรฮะ
อย่านายมันยุ่มดิ
เอาแล้วก็ปิดตีนเอาเนาะ เดี๋ยวตีนมันจับมานะ นี่เห็นบ่ จับมันยุ่มแล้วนี่
ทำไมไม่ครบก็เชี่ยว
สลิด โบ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 
คันจับมีเป็นนี่ตีนมันยุ่มเด้อพี่น้อง เพราะว่าเล็บมันโค้งนะ แมงคามนี่เนาะ เฮาก็ต้องจับจากทางหลังมันพี่น้อง เพื่อมีเฮือมันจับเฮานะ
นี่พี่น้อง ตัวดำๆ นี่กาบอยู่ง่าไม้นี่แหละ ตุ้ยลงมา ตุ้ยลงมา นี่ ตกลงมาเรียบร้อย
เจาะ
เอาเลยครับ
เจาะ
นี่
เอามันครบ ยุ่ม มันยุ่ม มันยุ่ม
ทางนั้นแม่นอ้ายขี้เข็บเฮาขึ้นแล้วพี่น้องเนาะ ขึ้นไปสะเล่าให้มันตกลงมานะ บางโตจับแน่นก็มันมีลงหั้นนะทุกคน
มันจับแน่นแล้วเนาะ
แมงคามของเฮาได้ประมาณนี้เลยพี่น้อง 10 ปลายโตเนาะ ได้ไป 16 โตเนาะ
ทางเอื้อยพังเพิ่นก็เสียหญ้าสวนมันเนาะ มันก็กำลังงาม วันนี้สิมาเอามากินนะทุกคน นี่ มะเก็นเพิ่นคือหน่วยใหญ่แท้
โอ้ย โดนนี่เน่ามันแล้ว ทุกคักแล้วเนาะ
เบิ่งๆ พี่น้อง มะเก็นก็ปูดอยู่ นี่ นี่ นี่
หนามทั้งหมดเห็นบ่นี่ นี่ นี่ หนามมากิน
หน่วยบักใหญ่ๆ พี่น้อง ดกเต็มกก
พาแล้วก็ลงมาเอาเหอะ
นี่
ทีมงานเฮามื้อนี้แม่นได้หลานหลายคนพี่น้องเนาะ ก็เลยมีเสียงแอ่นเดียวหลายเลยนะ เสียงแซวๆ อยู่เนาะ เฮาก็ปิดลงมาซิมเบิ่งพี่น้อง ลักษณะก็แบบนี้เลย
มากินหน่วยใหญ่
เว้าเรื่องรสชาติแม่นแซ่บพอกินพี่น้อง มีได้พลาดนะทุกคนเนาะ แซ่บๆ แบบว่าอธิบายมีถืก ผู้เลือเคยกินมะเก็นพี่น้อง คอมเมนต์บอกได้เด้อ บ้านสามีเอิ้นว่ามะเก็น มะอันนี้บ้านทุกคนเอิ้นว่ามะพีเหลือทุกคน คอมเมนต์บอกกันแด่ มันสุกก็จะมะแดงๆ แบบนี้เลยพี่น้อง เบิ่งความใหญ่ สี่หน่วยคือจะเต็มมือสามีเลยพี่น้องเนาะ สีสันสวยงามอยู่นะ มะเก็นแม่นมีรุ่นน้อยก็มีนะทุกคน อันนี้แม่นรุ่นใหญ่เนาะ แม่สามีว่าว่าอันนี้แม่นมะเก็นพาย
ทีมงานของเฮาเนาะ
มาฮอดเที่ยงแล้วเฮาก็ทำการปิดปีกแมงคามพี่น้องเนาะ เฮาก็ปิดเปิดตัวที่มันแข็งๆ ออกพี่น้อง แล้วเฮาก็เอาไปโค่นะ อันนี้แม่นเฮาปิดตีนออกแล้วพี่น้องเนาะ เฮาก็ปิดตัวปีกมันออก มีต้องย้านมันหยุมเลยพี่น้อง เฮาก็ตอนเอาแม่นปิดตีนที่มันเป็นเล็บออกเลยเนาะ ปิดปีกออกแล้ว แล้วก็เอาไปโค่พี่น้องบัดนี้
เดี๋ยวบัดนี้ก็สิพาเดี๋ยวไปขุดจิหล่อเนาะทุกคน
อยู่บ้านเฮาแม่นมีอึดแนวกินเนาะ คะแนนดุไปหาเรื่อยๆ แล้วได้กิน
มาฮอดแล้วก็ลงมือขุดเลยเนาะ นั่นคือฮูมันพี่น้อง นี่พี่น้อง ทันเรียบร้อย ขุยจิหล่อลักษณะเป็นแนวนี้พี่น้องเนาะ อันนี้แม่นงัวป่าเนาะ ภาพบรรยากาศมื้อนี้เบิ่งพี่น้อง ท้องฟ้าสีครามเลยนะ
เฮาก็ไปหากินวนไปพี่น้อง หาขุยจิหล่อก่อนนะ เฮาก็ย่างหาตามเดิ่นพี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็ลงมือขุดนะ มื้อนี้แม่นมาขุดสองคนเนาะ ได้ผู้เปลี่ยนเดียวขุดนะ เพราะว่าเสมดงเดียว สาวปองแป้งขุดเมื่อยแล้ว สามีก็เปลี่ยนพี่น้อง อันนี้แม่นชื่อปองแป้ง ชื่อหลิ้นแม่นปองแป้ง ชื่อแท้แม่นสมปองเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย สมปองน้องคนงาม ชื่อกะม่วนนะ ลูกสาวหล้าป้าของเฮาพี่น้องเนาะ ลูกสาว น้องสาวหล้าเอื้อยพังเฮานะ มื้อนี้แม่นเฮาชวนเพิ่นมาขุดจิหล่อนำเนาะ ขุดจิหล่อเก่งอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
แข้วก็จนเหลืองพี่น้อง กินมากิน
ได้แข้วใหม่แล้วทุกคน เป็นแนวเลองามบ่
โอ้ กินหญ้าแซวๆ อยู่เนาะ โอ้ จิหล่อแม่ไข่ พี่น้องเอ้ยนี่ นี่พี่น้อง อันนี้จะเป็นขุยจิหล่อนะ มันจะควัดขุยแบบนี้เนาะนี่ มานี่ก็แม่นอีกเด้อทุกคนนี่ ขุยจิหล่อทั้งหมดวนนี้เนาะ งูก็หากินหญ้าแถวผมนี่ พี่น้อง ขุดจิหล่อเนาะ มาไฮ่มานาหากิน อยู่ไฮ่อยู่นาแหละพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ ทันเลย จิหล่อตัวบักใหญ่เนาะ เฮ้ คอยแต่ไกลขี้น้อยอยู่พี่น้องเอ้ย นี่คือจิหล่อหาก็ได้อัน สอง สี่ หก ได้ 10 โตพี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวไปหาขุดต่ออีก ให้มันได้หลายๆ ก่อนพี่น้อง เฮาสิกินง่ายนะ
นี่ต้องขุดจิหล่อ เฮาก็เป็นเดี๋ยวขุดไปเรื่อยๆ สองคนเนาะ โอ้ ทันไวแท้ <laughs> นี่พี่น้อง นี่คือขุยจิหล่อที่เราขุดลงไปแล้วนะ โอ้โอ้ นี่เฮาก็หักแข้งก่อนพี่น้องนี่ มันยังมีใบนะ เดี๋ยวมันกระด้องไปเนาะ นี่
ได้หลายโตแล้วได้พี่น้องบัดนี้
ทางสลามกับบนเข้าไปพี่น้อง ขุดขุยจิหล่อเนาะ ขุยมันอยู่บ่เลิก เฮาก็ขุดอยู่หั่นเลยนะ นี่พี่น้อง จิหล่อขุยนี่ ปาโถ อ่ะ ขุดขุดขุดเลย เฮ้ย ทันละ จังใดวะเฮ้ย ด้านนี้กะ นี่ ออกละ
เริ่มได้หลายโตแล้วเด้อพี่น้อง
เอาหญ้าแล้วก็พอเดียวมื้อเที่ยงพี่น้องเนาะ
เอามาฮอดเที่ยงแล้วก็ใส่พี่น้อง ใส่แล้วก็ล้าง ล้าง ล้าง แล้วก็เอามาโค่พี่น้องเนาะ โค่เสิร์ฟเกลือแป้งนัวแล้วก็หัวผักเทียมนะ เฮาก็โค่จนมันสุกพี่น้อง มื้อนี้แม่นเฮาสิป่นจิหล่อเสิร์ฟหวายนะ อาหารแซ่บอาหารมักเลยพี่น้องเนาะ จิหล่อยามนี้แซ่บแซ่บมันๆ เฮาก็โค่ไปพร้อมเผาหวายไปพร้อมพี่น้อง มื้อนี้แม่นป่นเสิร์ฟหวายสองโดงนะ จิหล่อสุกแล้วเฮาก็ปรุงไว้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิจี่หวายเผาหวายจนมันสุก แล้วเฮาก็จั่งป่นเนาะ ป่นเลาะ ป่นจิหล่อเสิร์ฟหวายสุดยอดพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูกาลจิหล่อพี่น้อง เลยก็เลยกินดุแน่นะ กินก็มีเบื่อพี่น้อง เพราะมันแซ่บ แล้วเฮาก็มาตำจิล้อที่เฮาโค่สุกนั่นพี่น้องเนาะ ตำให้มันมุนนะ มื้อนี้แม่นเฮาใส่มะเผ็ดสองหน่วยเนาะ เฮาจี้ให้มันหอมๆ แล้วก็เอามาตำใส่น้ำเดียวให้มันมุนๆ แล้วจั่งเสิร์ฟหวาย แล้วก็ปรุงเครื่องใส่เกลือแป้งนัว เรียบร้อยพี่น้องนี่ อื้อหือ สีสัน เสียดายไม่มีแนวกินกับ มีมะแตงมะโทนหรือว่าผักกินกับ นี่ก็สุดยอดพี่น้อง แต่ว่าจ้ำกับคำข้าวนี่ก็แซ่บขนาดแล้วนะทุกคนนะ มาๆ เด้อพี่น้องเด้อ กินอาหารเที่ยง กินข้าวงายกับป่นจิล้อเสิร์ฟหวายเนาะ ทีมงานเฮากะ เพิ่นกินอิ่มหมดแล้วเพิ่นก็นอนพักผ่อนเนาะ ส่วนเฮากะกินต่อพี่น้อง กินสองคนกับสาวสมปองคนงามเนาะ กินไปแบบอารมณ์ดีไปหั้นนะพี่น้อง อยู่เถียงแบบว่าอากาศดีเนาะมื้อนี้ ลมพัดเย็นๆ แบบว่าเฮาก็กินข้าวแซ่บเด้อพี่น้อง สามีช่วงนี้กินข้าวแซ่บแฮง เบิ่งสีตุ้ยๆ ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
ช่วงนี้เจริญอาหารกินข้าวหลายพี่น้อง ตุ้ยขึ้นแล้ว
กินข้าวยาแล้วก็นอนพักผ่อนก่อนเด้อทุกคนเนาะ